สวัสดีพี่น้องชาวแอวอ่อนทุกคนครับสำหรับมื้อนี้ก็วันพุธที่29พฤศจิกาแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ช่างอึ่งก็ลงไปไถไอ้ส่วนที่เหลือเนาะครับแล้วแล้วล่ะแล้วล่ะแล้วตะเวนอยู่กับเขาบ้านมาแล้วตะเวนแล้ว แต่ว่าคลิปที่สิลงให้พี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นคลิปที่ไถมื้อวานนี้นะครับอันนี้เป็นไฮที่2เพราะว่าช่างอึ่งนี่ถ่ายไว้ซุไฮเนาะครับ อันนี้เป็นไฮที่2ไฮที่2ไอ้ ของนาจำนะครับไฮแรกที่โพสต์ให้พี่น้องเบิ่งมื้อวานนี้อันนี้เป็นไฮที่2ของนาจำนะครับ สำหรับไฮนี้ก็ไถดีไถง่ายคือกันเนาะครับกับไฮก่อนนั่นก็ไถง่ายๆไถดีๆนี่ล่ะ ก็ให้ตาไถคือเก่าเนาะครับเนาะ สำหรับไฮนี้ปีหน้าช่างอึ่งก็สิใส่ข้าวน่าน59เบอร์18เนาะครับเพราะว่าน่าน59เบอร์18ที่ช่างอึ่งเฮ็ด แล้วก็เก็บพันธุ์มาแล้วปีนี้นี่คือเกี่ยวมือเอานะครับเกี่ยวมือเอาแล้วก็มาคัดพันธุ์ไว้แล้ว เป่าไว้เรียบร้อยแล้วสิเอามาใส่2ไร่นี้ บัดทีนี้สิเว้าสู่ฟังพี่น้องเรื่องพันธุ์ข้าว จักหน่อยหนึ่งเนาะครับว่าเป็นหยังจั่งค่อยเลือกพันธุ์ข้าวน่าน59เบอร์18สำหรับที่ช่างอึ่งเลือกพันธุ์ข้าวน่าน59เบอร์18มาใส่นี่คือ ที่มักก็คือ อายุการเก็บเกี่ยวมันจะเร็วกว่า กข6เนาะครับเร็วกว่ากข6ประมาณ10มื้อหรือประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละพี่น้องคันเฮ็ดพร้อมกันเดะนี่ อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ10มื้อนี่ล่ะคันสมมุติว่าเฮ็ดพร้อมกับกข6บัดทีนี้มันสิได้เกี่ยวก่อนก็คือ มันจะดีอย่างหนึ่งคือทางบ้านช่างอึ่งนี่หม้องตากข้าวมันจะมีน้อย บัดนี้คันเราได้เกี่ยวก่อนหมู่แล้วมันสิบ่มีผู้ใดมาญาดหว่างตากนะครับ เกี่ยวแล้วก็ตากบัดนี้ผลผลิตมันก็ถือว่าโอเคผลผลิตมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่สำหรับ เฮ็ดพื้นที่ส่ำกันมันก็ได้หลายอยู่มันก็ได้หลาย แล้วบัดนี้ลักษณะของข้าวน่าน59เบอร์18มันก็คือกข6ทุกอย่างเลยล่ะคันบ่บอกก็บ่รู้แยกกันบ่ออกเนาะครับบัดทีนี้มันจะนิ่ม ความต่างคือกข6ทางบ้านช่างอึ่งที่เพิ่นเฮ็ดอยู่เนี่ย มันจะแข็งนะครับมันจะแข็งแล้วมันจะเหี่ยสมมุติว่าเรานึ่งเรามายามมื้อเช้านี่มาใหม่ๆนึ่งใหม่ๆนี่ก็อ่อนอยู่แต่ว่าคันฮอดยามมื้อแลงมันจะเหี่ยปั้นบ่ติดเลย มันจะแม่นซื้อพันธุ์ใหม่มาก็เป็นคือเก่านะครับ บัดทีนี้พอแต่ช่างอึ่งเอาน่าน59มาใส่นี่คือมันจะอ่อนเหนียวนุ่ม หอม ความหอมนี่ จะหอมมาตั้งแต่ข้าวเปลือกเลยเดะพี่น้อง เรา สีข้าวเปลือกมานี่เราฟายข้าวเปลือกเบิ่งนี่มันจะได้กลิ่นหอมเลยแล้วบัดนี้สีเป็นข้าวสารออกมามันก็จะหอมข้าวสาร บัดนี้เวลาเรานึ่งมันก็จะหอมจะอ่อนจะนิ่มอยู่อันนี้ก็บ่รู้ว่าในแต่ละพื้นที่มันจะหอมจะนิ่มคือกันบ่เนาะครับเนาะคันสมมุติว่าต่างพื้นที่มันอาจจะต่างกันไปหรือว่าอาจจะหอมกว่านี้ก็เป็นไปได้ บัดทีนี้ช่างอึ่งเลยสิใส่นี่ล่ะ สองไร่นี่8ไร่นี่ใส่น่าน59เบอร์18มันดีอย่างหนึ่งคือมันสิบ่ได้เกี่ยวพร้อมกันกับข้าวไอ้ หอมสยามหอมสยามมันจะหลังไปอีกคือเราสิบ่ยากเกินไปนะครับสมมุติว่าเราเกี่ยวอันนี้แล้วแล้วเราก็ตากเรียบร้อยแล้วเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วเราจั่งสิได้เกี่ยว หอมสยามต่อไปนี่มันก็จะบ่ยุ่งบ่ได้เกี่ยวพร้อมกันเที่ยเดียวก็บ่ได้ตากหลายบ่ได้ใช้พื้นที่หลายจั่งซี้นะ ช่างอึ่งก็เลยเลือกเอาน่าน59เบอร์18มาใส่ทางนี้8ไร่ บัดทีนี้ ทางของช่างอึ่งที่เป็นนาช่างอึ่งเอง8ไร่แล้วก็อันที่จำใหม่น่ะ จะใส่หอมสยามเนาะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างเนาะครับไอ้ น่าน59เบอร์18เนี่ย มันจะต้นเตี้ยกกข6แล้วมันจะบ่ล้มนะครับต้นแข็งคักอีหลีนะครับตามที่ช่างอึ่งได้สัมผัสมาปีนี้คือยอมรับเลยว่าต้นแข็งอีหลี แล้วมันจะบ่ล้มแล้วก็บ่แม่นเตี้ยเกินไปนะครับบ่แม่นหมู่เลยหัวเข่าบ่แม่นหมู่เตี้ยหมู่นั้นว่าซั่นเถาะ มันจะประมาณแอวหรือว่าคันนา คันถูกหม้องที่มันงามอีหลีมันก็จะประมาณเอิกจั่งซี้ ก็ถือว่าดีเนาะครับน้ำบ่ท่วมเนาะครับสำหรับ ความสูงของมันอยู่ระดับนี้คือบ่เตี้ยเกินไปแล้วก็บ่สูงเกินไป แล้วก็วิดน้ำเนาะครับน้ำบ่ท่วมนี่แหละข้อดีเหตุผลที่ช่างอึ่งเลือกน่าน59เบอร์18มาใส่ก็นี่แหละครับเหตุผล บัดนี้สิมาเว้าเรื่องฮ่องเต้เนาะครับเข้าเรื่องเนาะครับ ฮ่องเต้เอวอ่อนรุ่น3อ่อน3อ่อนรุ่นขออ้อยนี่ มื้อนี้ที่ช่างอึ่งลงมาไถนานี่ พี่น้องก็โทรหาเดะครับโทรหาช่างอึ่งนี่10กว่าเบอร์เดะครับที่โทรมาน่ะมื้อนี้ช่างอึ่งบ่ได้รับโทรศัพท์พอแต่ไถนาแล้วๆขึ้นมามาเบิ่งโทรศัพท์นี่ ตั้งบักหลายเบอร์เนาะครับโทรมา เพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็โทรมาจองไว้เนาะครับโทรมาจองไว้ก็สินัดมื้อนัดหยังกันมาเอา จองรุ่นขออ้อยว่าเหลือบ่ ก็เหลืออยู่เด้อครับเหลืออยู่ไอ้ ส่วนคนที่จองไว้แล้วนี่ก็ หลายโตอยู่หลายโตอยู่บัดนี้ช่างอึ่งก็สิเฮ็ดเพิ่มอยู่นั่นล่ะแต่ว่าคันสมมุติว่าผู้ใดสนใจอะให้โทรมาหาช่างอึ่งก่อนโทรมาถามซะก่อนว่ามันมีมันยังอยู่บ่ อย่าออกมาเลยนะครับเนาะ แล้วก็ผู้ที่สิมาก็ ต้องถอดเอาซองผานถอดเอาซองผานมาแล้วก็ต้องรู้จักว่ารถเจ้าของนี่เป็นรุ่นอิหยังเนาะครับหางรถไถเป็นรุ่นอิหยัง แล้วก็ต้องวัดความยาวหางมานำเพราะว่า ความยาวหางรถไถอะมันจะบ่เท่ากันแต่ละรุ่นแม้แต่ยี่ห้อเดียวกันเนี่ย มันก็จะยาวจะสั้นต่างกันเนาะครับมันจะมีเมตร80เมตร90 2เมตรคันผู้ใดสงสัยว่าวัดแบบใด ก็จั่งค่อยโทรถามช่างอึ่งก็ได้แต่หรือผู้ที่เห็นคลิปแล้วที่ช่างอึ่งเคยบอกว่าวิธีวัดความยาวของหางน่ะวัดแบบใดก็ต้องวัดตามนั้นเนาะครับเนาะ วัดได้เท่าใดก็คือเท่านั้นบ่ต้องเว้าเผื่อเนาะครับบอกมาตามตรงเลยว่าวัดได้เท่านี้ก็คือเท่านี้ มันจั่งสิพอดีเนาะครับเดี๋ยวช่างอึ่งสิจัดให้ดอกว่ามันสิพอดีส่ำใด เบิ่งดีคักพี่น้องเบิ่งไถ ย่างนำถ่ายจนเมื่อยแต่ว่าผู้ไถนี่นั่งสบายเลย ไถแล้วแม่นไถแล้วฮ่องแล้วก็บ่เมื่อยเดะพี่น้องว่าอั่นคันเราปรับผานไถดีแล้วมันบ่ดันซ้ายดันขวานี่คือเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังนะเรานั่งจับแฮนด์ไปซื่อซื่อแล้วก็เบิ่งให้ล้อมันอยู่ในร่องซื่อซื่อ บัดนี้ฮอดยามเลี้ยวก็จั่งค่อยบีบเลี้ยววับโลดซั้นเดะ มันก็สำบายนะมันก็เลยไถได้เบิดมื้อเบิดวันมันก็เลยบ่เมื่อย มันก็เลยพอเฮ็ดซั้นเดะแต่ว่าคันสมมุติว่าย่างเอานี่ สองรอบสามรอบเท่านั้นล่ะลีนออกเลยเซาฮาบฮาบเลยล่ะ แต่ว่าคันไถแบบเนี้ยเบิดมื้อก็เบิดมื้อบ่มีเมื่อยคันเราปรับผานไถดีบ่ให้มันดันซ้ายดันขวาแล้วปรับความสูงต่ำให้มันพอดีอยู่ในระดับพอดีอย่าให้มันสูงโพดอย่าให้มันต่ำโพด มันจะไถสบายเลยพี่น้องเพราะว่า ตัวสามอ่อนเนี่ยสามอ่อนนี่ ใช้งานได้ดีอีหลีเนาะครับเนาะ สุดท้ายเนาะครับผู้ที่ท่านใดท่านมีท่านพอหรือว่าผู้ใดสงสัยอิหยังก็โทรหาช่างอึ่งนะครับโทรถามโทร สอบถามก่อนได้ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ